สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมบุ๊กนะครับจะมาเป็นพยานเรื่องของพระเจ้าอวยพรการเป็น Youtuber นะครับต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงว่าเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปวิดีโอนะครับใส่ไว้ใน YouTube เกี่ยวกับเรื่องของการสอนการใช้งานเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกการออกอากาศการไลฟ์สดแล้วก็ทำทิ้งเอาไว้แล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูเลยนะครับจนเมื่อประมาณช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับผมเห็นว่าช่อง YouTube ของผมเนี่ยเริ่มมีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นแต่ว่ายอดดูก็ยังไม่ได้ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมก็เลยอธิษฐานขอพระเจ้านะครับว่าถ้าพระเจ้าทรงนำให้ผมเป็น Youtuber นะครับขอการอวยพรของพระองค์ลงมาที่ช่องของผมหน่อยซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยผมมีวิดีโออยู่ประมาณสิบคลิปวิดีโอนะครับก็ไม่ได้ทำเพิ่มอะไรจนเมื่อประมาณเดือนเมษายนเอ่อโทษครับประมาณเดือน มีนาคมเดือนที่แล้วนะครับก็มียอดวิวเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากมายต้องบอกว่าเดือนหนึ่งนะครับสามารถที่จะมียอดวิวประมาณ สองถึงสามหมื่นวิวนะครับอยู่ใน ช่อง channel ของผมแล้วก็ผมสามารถที่จะเริ่มเปิดรับรายได้ในช่องของ YouTube ของผมได้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมานะครับก็คือผมก็คอยสังเกตอยู่ตลอดเวลาครับว่าช่อง YouTube ของผมนั้นจะเป็นอย่างไรเมื่อช่วงประมาณต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับผมต้องบอกว่ายอดวิวของผมเนี่ยเพิ่มเป็นหลักแสนนาทีจากหลักหมื่นนะครับกลายเป็นหลักแสนนะครับคือผมรู้สึกว่าพระเจ้าอวยพรมากๆแล้วก็รายได้ในช่องครับก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเพิ่มเติมเลยนะครับคือทำอยู่เท่าเดิมเลยอันนี้เป็นผลที่ชัดมากๆที่พระเจ้าอวยพรผมนะครับแล้วก็เมื่อสองวันที่ผ่านมานี่นะครับก็มีคนติดต่อนะครับหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอที่ผมสอนไว้แล้วสนใจก็เลยโทรเข้ามานะครับเอ่อเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยบริษัทหนึ่งนะครับโทรมาบอกว่าชอบในสไตล์ของผมที่สอนใน YouTube แล้วก็อยากจะติดต่อนะครับให้ผมเนี่ยไปสอนที่บริษัทของเขานะครับออบอกชื่อเลยแล้วกันนะครับเป็นเป็นบริษัท เอส ซี จี นะครับซึ่งก็มาติดต่อผมเนื่องจากว่าผมเองก็ มีความรู้ความสามารถที่เข้าตานะครับของคนที่เขาสนใจอยู่พอดีนะครับแล้วก็พี่คนนี้เองเนี่ยก็เลยจ้างผมนะครับให้สอนเขาเนี่ยเป็นคนแรกก่อนนะครับก็เพิ่งมีการเรียนผ่านทางออนไลน์ไปเมื่อวานนี้เองนะครับแล้วก็ทางเขาก็โอนเงินกลับมาให้ผมนะครับเป็นค่าสอนทันทีครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ผมรู้สึก ประทับใจนะครับในการอวยพรของพระเจ้าแล้วก็รู้สึกเป็นพระคุณของพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับที่พระเจ้าอวยพรช่อง YouTube ของผมครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาหนุนใจพี่น้องในเรื่องนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับที่ฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าหนุนใจพี่น้องหลายเรื่องนะครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเจ้ามีจริงและท่านจริงๆแล้วถูกสร้างโดยพระเจ้านะครับท่านกลับมาหาพระเจ้ามาเป็นลูกของพระเจ้าโดยการเชื่อด้วยใจและประกาศด้วยปากว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าของท่านตายไถ่บาปให้แก่ท่านและท่านกลับใจจากความบาปอธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับพูดกับพระเจ้าร่วมกับผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกทำผิดบาปมาในอดีต ลูกไม่สมบูรณ์ ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ พระเยซู สิ้นพระชน เพื่อไถ่บาปลูก พระองค์เป็นจอมเจ้านาย และเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกกลับใจจากความบาป และตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลูกจะเดินตามพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์รักลูก ตั้งแต่บัดนี้ จะเดินกับพระเจ้าทุกวัน ในนามพระเยซู เอเมนโอ้สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณมากครับผมหวังว่าพี่น้องจะได้พบโบสถ์ที่ดีไปนมัสการพระเจ้ารับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรที่ดีที่สอนพระคัมภีร์และพี่น้องจะเติบโตไปในทางของพระเจ้ามีพระพรจากอับราฮัมมากมาย คำสาปแช่งหลุดออกไปโรคภัยไข้เจ็บจงออกไปเงินทองไหลมาเทมาครอบครัวมีความสุขนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณมากครับที่ รับเชื่อพระเยซูและหวังว่าเราจะพบกันในวันหนึ่งนะครับขอบคุณครับ